สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ช่องญ้ออินเตอร์พารวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวทางดับล่างทุกหลักนะครับนะให้สมาชิกได้ชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ เวลาแอดลงข้อมูล ให้สมาชิกได้รับชมนะครับนะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูนะครับงวดที่แล้วนะครับ ดับ10หน่วยล่างเลยนะครับ ดับ ล่างทุกหลักนะครับ ดับ6ดับ9นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับที่แอดบอกว่า มันหลุดต่อเนื่องมาครับนะแอดก็เหลือไว้เป็นตัวกันนะครับ เนาะ ส่วนงวดนี้นะครับแอดจะตัดออกเลยนะครับ สูตรนี้นะ แอดไม่ใช้นะครับ ก็ ดับ2สูตรนี้ก็คือดับผ่านนะครับ ดับ10นะครับ3 9 6นะครับ ดับผ่านนะ ดับหลักหน่วยนะครับ8 2 8 7นะครับ อันนี้ดับหลุดนะครับนะ เพราะว่าผลออก42นะครับ ดับแต้มนะครับ9 1 9 7 9 7 1นะครับนะอันนี้คือดับผ่านนะ งวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดวันที่1นะครับ เดือน9นะครับนะว่าดับตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยสูตรนี้นะครับ สูตรดับล่างทุกหลักนะครับ ผลออกนะครับนะ อันนี้สูตร A สูตร B นะครับ อันนี้ดั้งเดิมนะครับนะ สูตรดั้งเดิมนะครับ ผลออกนะครับ4 2นะครับนะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับผิดซ้ำนะครับ เห็นไหมที่แอดบอกนะครับ ตัวนี้แอดบอกว่าน่าจะหลุดนะครับ ตัวนี้นะ มันก็หลุดจริงๆนะครับ เนาะ ส่วนงวดนี้นะครับ เนี่ย แอดจะยกเลิกเลยนะครับ สูตรนี้ไม่ใช้นะครับ ใช้แค่สูตรเดียวนะครับนะ งวดนี้นะครับ ดับ9นะครับนะ งวดวันที่1นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรนี้ก็จะ ถ้าเหลือสูตรเดียว มันก็จะดับผ่านมานะครับนะ อันนี้ก็ดับผ่านนะครับ งวดวันที่1เดือน9นี้นะครับ ดับ9นะครับเนาะก็สูตรนี้ก็ยกเลิกไปนะครับ ไม่ใช้นะครับ เพราะมันผิดซ้ำ บ่อยนะครับนะ ต่อไปนะครับ ดับล่างสูตรใหม่นะครับที่แอดลงให้นะครับเนี่ยทดลองนะครับ ดับผ่านนะครับนะอันนี้คือการทดลอง นะครับ พอมาใช้งานจริงนะครับก็ สวยงามนะครับ งวดที่ผ่านมาครับดับ9นะครับผลออกนะครับ42นะครับ งวดนี้นะครับ ดับ7นะครับนะ งวดวันที่1 เดือน 9นะครับดับ7นะได้7นะครับ ไปต่อนะครับ ดับหลัก10ล่างนะครับ396นี่นะครับผลออกนะครับ42ครับดับผ่านนะครับนะ งวดนี้นะครับดับ621นะครับ อันนี้คือหลัก10นะครับดับ10ล่างนะครับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับ เนาะ สูตรนี้ผิดนะครับ ผลออก42นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรนี้นะครับผิด2งวดซ้อนแล้วนะครับตัดทิ้งนะครับนะ ตัดทิ้งนะครับนะงวดนี้ก็หลุดงวดนี้ก็หลุดนะครับเพราะที่เหลือก็หลุดอย่างละงวดนะครับ ก็จะเหลือดับแค่933นะครับนะ ดับหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับดับแต้มรวมล่างนะครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะแต้มรวมล่างคืออะไรเอ๊ะ จะไม่เข้าใจนะครับ แต้มรวมก็คือการเอาผล ของรางวัลนะครับมาบวกกันนะครับเอา10หน่วยล่างมาบวกกันได้เท่าไหร่นั่นก็คือแต้มนะครับนะนั่นก็คือคำว่าแต้มนะครับ แต้มรวม อย่างงวดนี้นะครับผลที่ออกนะครับ42นะ42นะครับ4บวก2นะครับ ได้6นะครับนะ อยู่ในนี้ไม่มีเลข6นะครับไม่มีแต้ม6นะครับก็คือดับผ่านนะครับนะเนี่ย ส่วนงวดนี้นะครับดับ0ดับ0ดับ9ดับ7ดับ1อันนี้คือแต้มรวมนะครับ นะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ดับล่างมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือดับบนนะครับเนาะที่แอดลงให้คลิปแรกนะครับ อันนี้ดับล่างนะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับก็จะได้9 9 7ดับ10หน่วยเลยเนาะ9 7นะครับ ดับหลัก10นะครับ6 2 1นะครับ 6 2 1นะครับ ดับหลักหน่วยนะครับ9 3 3นะครับ9 3 3นะครับ ท้ายนะครับดับแต้มนะครับ0 0 9 7 1ครับ0 0 9 7 1นะครับ อันนี้คือดับบนดับล่างทุกหลักเลยนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้คือดับล่างทุกหลักนะครับเนาะก็สรุปเลยนะครับเนาะก็ดับบนดับล่างทุกหลักนะครับก็สมาชิกแคปเอานะครับนะอันนี้คือใบสรุปรวมเลยนะครับ ก็ ท่านไหนที่ชอบนะครับก็เก็บไปใช้นะครับถ้าท่านไม่ชอบนะครับก็ ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับเนาะหรือ ท่านไหนที่ชอบการคำนวณการคิดตัวเลขของแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือ แชร์ให้ท่านอื่นๆนะครับมา ชวนเพื่อนอื่นท่านอื่นนะครับมากดติดตามแอดนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ อันนั้นจะเป็นกำลังใจให้แอดอย่างดีที่สุดเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ แอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันปังๆกันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้แอดจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ